รายการต่อไปเป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการ Health trendy สุขภาพดีไม่มีเอานั่นเองนะครับพบกันทุกๆสัปดาห์นะครับก็จะมีเรื่องราวในเรื่องของสุขภาพการออกกำลังกายในเรื่องของการกินต่างๆนะครับมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมเนี่ยได้รับชมกันด้วยนะครับวันนี้ไม่ต้องตกอกตกใจเพราะว่าไม่มีน้องบุ๋มที่อยู่เคียงข้างเพราะว่าน้องบุ๋มติดภารกิจในการเดินสายประกวดนางงามอยู่ <laughs> เมาสักนิดหนึ่งนะไม่ใช่ไม่ใช่หรอกนะจริงๆนางไปมีธุรุธุระอะไรของนางอะแต่ว่าไม่เป็นไรถึงจะอยู่กับโอแค่คนเดียวแต่ว่าก็ยังมีในเรื่องของอาสาระดีๆที่นำมาบอกกล่าวกันด้วยในเรื่องของนี่เลยในช่วงของ Health Trick นะครับเคล็ดลับในเรื่องของสุขภาพวันนี้โอมีสองเรื่องเหมือนเดิมนั่นก็คือในเรื่องของสมุนไพรไทยนะครับช่วยดูแลในเรื่องของโรคหัวใจของคุณด้วยนะครับอีกหนึ่งเรื่องนะครับเป็นในเรื่องของสารพันถั่วและเมล็ดพืชของว่างทรงพลังของคนลดน้ำหนักนั่นเองนะครับส่วนในช่วงของ Health Talk นะครับวันนี้โอพากันไปอยู่กันที่สถานีวิจัยลำตะคองเช่นเดิมนะครับแต่ว่าจะพาไปชมในเรื่องของพิพิธภัณฑ์สมุนไพรที่มีการรวบรวมสมุนไพรจากทั่วประเทศมาไว้กันที่นี่นั่นเองนะครับในช่วงของ Health Indie สุขภาพดีแบบนอกกรอบวันนี้นะครับเรามีห้าวิธีลดน้ำหนักโดยไม่ต้องเข้าฟิตเนสเลยแต่ว่าทั้งหมดนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามในช่วงหน้ากันครับ โอ้ น้องบุ๋มไม่อยู่นะหรือไม่มีเพื่อนเล่นเลยอะข้างๆหายไปอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะวันนี้เดี๋ยวเราเอาสาระอย่างเดียวแล้วกันนะครับวันนี้โอมีสำหรับในเรื่องของสุขภาพในเรื่องของสมุนไพรไทยช่วยดูแลในเรื่องของโรคหัวใจนะใครที่เป็นโรคหัวใจบอบช้ำหัวใจ คืนกินไม่ได้อะไรอย่างนี้นะครับก็คงจะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับโรคหัวใจหัวใจข้างในร่างกายของคนเรานี่แหละเขาบอกว่าโรคหัวใจเนี่ยถือว่าเป็นโรคในอันดับต้นๆที่คนไทยนี่กลัวแสนกลัวเหลือเกินว่าจะเป็นโรคหัวใจนะครับซึ่งเขาบอกว่ามีข้อแนะนำที่สำคัญสำหรับการหลีกเลี่ยงในเรื่องของสุขภาพจากโรคหัวใจนะบอกว่าต้องมีโภชนาการที่ดีในเรื่องของการกินหลีกเลี่ยงในเรื่องของไขมันนั่นเองที่สำคัญนะครับต้องออกกำลังกายให้เป็นนิสัยและเป็นส่วนหนึ่งของการดำรงชีวิตของคุณเป็นได้เลยนะครับแต่ว่าวันนี้โอเลยมีสำหรับสมุนไพรไทยที่จะช่วยดูแลในเรื่องของโรคหัวใจของคุณด้วยนะครับให้หัวใจของคุณเนี่ยได้แข็งแรงด้วย อย่างแรกนั่นก็คือกระเทียมนะครับเรานำเสนอไปหลายต่อหลายครั้งนะน้องบุ๋มนี่ก็ไม่ชอบกินกระเทียมเพราะว่ามันเหม็นจริงๆมันเป็นเครื่องเทศที่ดีนะบอกว่ากระเทียมนี้นะครับเป็นสมุนไพรบำรุงหัวใจอันดับหนึ่งยกให้กระเทียมเลยนะกระเทียมเนี่ยกลีบเล็กๆจะช่วยลดนะครับโอกาสการอุดตันของไขมันในหลอดเลือดนะครับหากใส่กระเทียมลงไปในอาหารนะครับที่มีน้ำมันเช่น ผัดต่างๆนะครับจะช่วยลดการอุดตันของไขมันในเลือดเนี่ยลดลงได้ถึงร้อยละห้าสิบเลยทีเดียวนะครับสองก็คือขิง ขิงนี้ก็บอกว่าเป็นสมุนไพรฤทธิ์อุ่นนะครับช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือดให้ดีขึ้นขิงนะครับยังช่วยลดโอกาสการก่อตัวของโปรตีนชนิดหนึ่งที่ทำให้เกิดโลหิตแข็งตัวหรือว่าจับตัวเป็นลิ่มเลือดซึ่งจะไปอุดในหลอดเลือดนั่นเองนะครับ อย่างที่สามนะครับนั่นก็คือพริกโอ้โหเผ็ดร้อนเผ็ดร้อนนะบางคนนี่ไม่ชอบทานพริกเลยแล้วก็พริกเนี่ยทานไม่ได้เลย บางทีกินมากไปก็เป็นกรดไหลย้อนอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าพริกนี่ก็บอกว่าถ้ากินในลักษณะที่พอประมาณมันก็จะช่วยได้เหมือนกันนะครับพริกนะครับบอกว่ากินทุกวันช่วยให้หัวใจแข็งแรงเพราะว่าจะช่วยให้การไหลเวียนเลือดเนี่ยสมดุลด้วยนะครับช่วยบรรเทาอาการเนี่ยใจสั่นแต่อย่าปรุงรสจัดจนเกินไปนะครับ อย่างที่สี่นะครับใบแปะก๊วยนั่นเองนะครับแม้ว่าสมุนไพรชนิดนี้จะมีชื่อเสียงในเรื่องของสมองแต่ก็มีรายงานว่าช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดในหลอดเลือดแดงรวมไปถึงหลอดเลือดดำและก็หลอดเลือดฝอยด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกระบบของหลอดเลือดเนี่ยดีหมดนะครับสำหรับการรับประทานใบแปะก๊วยนั่นเองจะช่วยในเรื่องของลดการเกิดลิ่มเลือดอุดตันได้นะครับอย่างที่ห้าชาเขียวโอ้โหนี่ชอบมากนะชาเขียวนะครับแต่ว่า ควรเป็นชาเขียวที่เขาเรียกไง ชงเป็นใบอ่ะกินเป็นร้อนๆจะดีกว่านะนักวิจัยเนี่ยหลายท่านเขามีการยืนยันว่าสารสำคัญนะครับในชาเขียวเนี่ยจะช่วยป้องกันโรคหัวใจได้หลายอย่างเช่นช่วยลดคอเลสเตอรอลนะครับลดความดันนะครับอ้อรวมไปถึงความดันของเอ่อเขาเรียกว่าความดันโลหิตอ่ะเออรวมถึงสุดท้ายใบเตยหอมอันนี้หลายๆคนชอบมากนะจริงขนมไทยนี่ก็ใส่ใบเตยเยอะพอสมควรหรือจะเป็นน้ำเขาบอกว่ามีสรรพคุณก็คือลดอาการกระหายน้ำและช่วยบำรุงหัวใจเวลาเหนื่อยๆดื่มน้ำใบเตยเนี่ยจะช่วยให้หายเหนื่อยแล้วก็สดชื่นมากขึ้นอีกด้วยนะครับโอก็มีเรื่องราวของสารพันถั่วแล้วก็รวมไปถึงเมล็ดพืชเป็นของว่างที่ทรงพลังของคนสำหรับแบบว่าอยากจะลดน้ำหนักเหมือนโอแบบนี้ นะ ฟังดูลองฟังดูแล้วก็พิจารณาดูว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่ชอบกินถั่วเพราะเขาบอกว่า พลังงานเยอะไหมเป็นเป็นโปรตีนถั่วนะครับถือว่าเป็นประโยชน์มากแล้วก็รวมถึงเมล็ดพืชธัญพืชต่างๆนะครับประโยชน์ต่อร่างกายเยอะเลยทีเดียวนะครับหนึ่งประโยชน์ของถั่วนั่นก็คือถั่วกับประโยชน์ที่พลาดไม่ได้เลยเขาบอกว่าเวลาพูดถึงถั่วเนี่ยทุกคนก็คงจะคิดว่า กินถั่วคือจะผอมได้ไงคือพลังงานมันเยอะมากอ่ะเออนะแต่ซึ่งความเป็นจริงแล้วนะครับเขาบอกว่าถั่วทุกชนิดให้พลังงานและก็ไขมันสูงเพียงแต่ถั่วยังนำมาซึ่งประโยชน์นะครับอีกหลายอย่างเลยที่ดีต่อในเรื่องของการลดน้ำหนักของคุณได้ด้วยนะครับเช่น ถั่วเมล็ดพืชนะครับยังมีใยอาหารสูงและอุดมไปด้วยโปรตีนแร่ธาตุมากมายนะครับทานอิ่มได้นานแถมไขมันในถั่วเนี่ยยังเป็นไขมันชนิดดีช่วยลดคอเลสเตอรอลได้และรวมถึงถั่วบางชนิดเนี่ยมีโอเมก้าสามอีกด้วยนะครับ ข้อที่สองนะครับในเรื่องของถั่วนะครับการเลือกถั่วนะครับอย่างไรเพื่อให้ได้ประโยชน์และก็ไม่ทำให้คุณอ้วนด้วยนะครับจริงอยู่เขาบอกว่าถั่วนะครับมีประโยชน์มากมายแต่ว่าถั่วเนี่ยแล้วก็รวมถึงเมล็ดพืชเหล่านี้ยังให้พลังงานที่สูงและรวมไปด้วยถั่วนะครับเคี้ยวมันเคี้ยวเพลินทานไปได้เรื่อยๆนะครับบางทีนี่ต้องเลือกทานถั่วหน่อยนะเพราะกินมากเกินไปนี่จะแบบว่าเหมือนกรามค้างอะเหมือนปวดกรามมันต้องเคี้ยวตลอดนะฮะเออแต่ว่า เขาบอกว่าถ้าเผื่อทานมากจนเกินไปเนี่ยจะได้รับพลังงานเนี่ยเกินจำเป็นได้ง่ายด้วยดังนั้นการรับประทานถั่วในแต่ละครั้งเนี่ยจำเป็นต้องเลือกแล้วก็กำหนดปริมาณให้ทานแต่พอเหมาะพอดีนะครับหากคุณกำลังจะลดน้ำหนักให้เลือกถั่วที่เป็นรสธรรมชาตินะครับไม่ปรุงแต่งด้วยเกลือหรืออะไรที่ผสมอยู่เลยจะดีที่สุดนะครับก็คือเป็นแบบธรรมชาติจะดีมากนะครับอีกข้อหนึ่งข้อที่สามนะครับก็ควรจะหลีกเลี่ยงถั่วทอดแล้วก็เคลือบปรุงรสนั่นเองนะครับเพราะว่าเราจะเห็น ว่าเขาเนี่ยจะเอาถั่วคือเหมือนเป็นการแปรรูปอ่ะเขาจะเอาถั่วไป เคลือบกับน้ำตาลบ้างจะเอาถั่วไปปรุงเป็นรสปาปริก้าบ้างไปอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีหลายอย่างมากนะเขาก็เลยบอกว่าพยายามหลีกเลี่ยงนะถั่วที่ทอดหรือว่าเคลือบปรุงรสด้วยผงปรุงรสต่างๆอ่านะเพราะว่าโดยมากนะครับถั่วที่เคลือบปรุงรสนั้นนะครับจะใช้วิธีการทอดด้วยน้ำมันปาล์ม มากเขาบอกเขาเขาเน้นด้วยนะว่ามากด้วยนะเพื่อเคลือบเมล็ดถั่วนะครับด้วยน้ำมันผง ผงปรุงรสต่างๆจะติดกับถั่วเนี่ยได้ง่ายขึ้นจากนั้นเนี่ยจะนำไปอบแล้วก็ไล่ความชื้นอีกซึ่งเป็นวิธีในการเพิ่มพลังงานแล้วก็ไขมันเนี่ยได้มากกับถั่วตัวนั้นด้วยกินเข้าไป พลังงานก็มากนะก็ควรจะหลีกเลี่ยงเพราะฉะนั้นก็กินแบบธรรมชาติจะดีที่สุดนะจ๊ะข้อที่สี่นะครับเลือกทานในปริมาณที่เหมาะสมนั่นเองปริมาณที่เหมาะสมในการทานถั่วแล้วก็รวมไปถึงเมล็ดพืชต่างๆนะครับก็จะต้องคำนึงถึงปริมาณพลังงานของถั่วในแต่ละชนิดตามน้ำหนักด้วยซึ่งถั่วที่แนะนำให้ทานในช่วงของลดน้ำหนักจริงๆเนี่ยจะเป็นถั่วชนิดที่มีเปลือกแข็งนะครับควรจำกัดปริมาณในการรับประทานต่อครั้งไม่เกิน ยี่สิบแปดจุดสี่ กรัมหรือปริมาณอุ้งมือเรานั่นเองประมาณเนี้ย เนี่ยประมาณนี้นะครับมาเช็คระดับ พลังงานอ่า ของถั่วยอดนิยมกันบ้างดีกว่านะครับเขาบอกว่าถั่วที่ให้พลังงานต่ำนะครับก็คือให้พลังงานเฉลี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบแคลอรี่ต่อน้ำหนัก ยี่สิบแปดจุดสี่ กรัมได้แก่ถั่วลิสง แอลมอนด์ พิซาซิดโอนะครับแล้วก็ เมล็ดมะม่วงหิมพานต์อันนี้ก็คือพลังงานเนี่ยจะเฉลี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบกิโลแคลอรี่นั่นเองก็คือให้พลังงานที่ต่ำแต่ว่าถั่วที่ให้พลังงานปานกลาง ปานกลางก็คือจะมีอะไรบ้างก็จะมีถั่วบราซิล เมล็ดสนถั่วพีแคนและถั่วเฮเซลนัทนะครับซึ่งเขาบอกว่าจะถั่วตัวนี้เนี่ยให้พลังงานที่ปานกลางแต่ว่าจะให้พลังงานเฉลี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบกิโลแคลอรี่ต่อน้ำหนัก ยี่สิบแปดจุดสี่ กรัมก็คืออุ้งมือหนึ่งนะครับอย่างที่โอบอกไปว่าอุ้งมือหนึ่งก็คือประมาณ ยี่สิบแปดจุดสี่ กรัมนั่นเองคือแค่เนี้ยนะแต่ว่าเขายังมีถั่วที่ให้พลังงานสูงด้วยนะครับถั่วที่ให้พลังงานสูงก็คือมี แมคคาเดเมียนะครับแล้วก็รวมถึงลูกวอลนัทด้วยซึ่งพลังงานเนี่ยจะเฉลี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยกิโลแคลอรี่เพราะฉะนั้นนะครับจะให้พลังงานที่เยอะมากนะวอลนัทกับแมคคาเดเมียนั่นเองนะครับอีกหนึ่งก็คือเมล็ดพืชต่างๆนะครับเมล็ดพืชต่างๆก็อย่างเช่นเมล็ดฟักทองเมล็ดทานตะวันงานะครับจะให้พลังงานอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโลแคลอรี่ต่อ ยี่สิบแปดจุดสี่ กรัมนั่นเองนะครับแต่ว่าข้อที่ห้ากินถั่วอย่างไรและกินตอนไหนถึงจะลดน้ำหนักได้เขาบอกว่าก็ควรจะเลือกในช่วงของเวลาหน่อยนะถ้าเป็นถั่วแล้วก็เมล็ดพืชเนี่ยก็ควรจะไปอาหารเช้าเป็นพวกแบบซีเรียลหรือว่าโยเกิร์ตนั่นเองแทนการแบบว่า เกินการเติมน้ำตาลอ่ะก็คือปกติจะไม่เติมน้ำตาลอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ หันไปทานตอนเช้าก็ได้เพราะตอนเช้าเนี่ยเขาก็กินพวกแบบซีเรียลอะไรอย่างเงี้ย หรือจะเป็น เออเขาเรียกว่าไงโยเกิร์ตทานน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็เหมาะสมดีมันก็จะทำให้อิ่มในช่วงเช้าด้วยนะครับแต่ว่าที่สำคัญต้องกินนะในช่วงเช้าแบบนี้นะครับยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันนี่สองเรื่องที่เรานำมาฝากกันในเรื่องของ สมุนไพรแล้วก็รวมไปถึงสารพันในเรื่องของถั่วด้วยในไงก็ไปปรับใช้กันได้แล้วกันนะครับแต่ว่าในช่วงหน้า Health Talk นะครับเรายังอยู่กันที่สถานีวิจัยลำตะคองเราไปพูดคุยนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของพิพิธภัณฑ์สมุนไพรที่มีการรวบรวมกันมาจากทั่วทั้งประเทศเลยแต่ว่าจะเป็นอย่างไรเราไปติดตามในช่วงหน้ากันครับ
คุยไปชิมไป คุยไปชิมไป แค่ขาโคราช
รากเหง้าของความเป็นไทย เกิดจากอารยภูมิปัญญาไทยมีมากล้น ศาสตร์และศิลป์สร้างสรรค์หลากอารมณ์ วัฒนธรรมงามล้นมรดกไทย ประวัติศาสตร์สร้างชาติมากร้อยปี ร่องรอยพื้นดินนี้กี่สมัย สี่ภาควัฒนธรรมบันดาลใจ เกิดเป็นศิลป์ถิ่นไทยให้ร่มเย็น พบกับรายการศิลป์ไทยเท่ ศิลปะและวัฒนธรรมที่ควรอนุรักษ์ไว้ ได้ทางช่อง cable News ทุกวันจันทร์ พุธ ศุกร์ หลังข่าวภาคเที่ยงและข่าวประจำวันช่วงเย็น
เอาละครับคุณผู้ชมครับในช่วงทอล์กนะครับเราก็ยังอยู่กันที่สถานีวิจัยลำตะคองเช่นเดิมนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราไปพูดคุยกับท่านผอนะครับท่านผอมนตรีนั่นเองนะครับแล้วก็วันนี้ขออนุญาตเข้ามาในเกี่ยวกับในเรื่องของ พิพิธภัณฑ์นะครับเกี่ยวกับสมุนไพรที่นี่มีเยอะมากแล้วก็จะมีเครื่องมือเกี่ยวกับการทำสมุนไพรต่างๆด้วยแต่ว่าวันนี้เราอยู่กับพี่หลังนั่นเองนะครับคุณสุรสิทธิ์วงศ์สัจจานันท์นั่นเองนะครับสวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ พี่หลังครับขออนุญาตเรียกพี่หลังแล้วกันเนาะ
ครับผม
ที่นี่ครับพิพิธภัณฑ์ <laughs> นี่คือพิพิธภัณฑ์
ครับ
มีหลายอย่างมากเราเดินดูแล้วแบบบางอย่างบางชนิดไม่เคยได้ยิน เราเคยได้ยิน <laughs> เราก็พอรู้สรรพคุณแต่ไอ้บางอย่างบางตัวเนี่ยเราไม่รู้เลยไม่เคยเห็นเลยก็มี เอาอย่างเช่นไอ้ตัวแรกก่อนก่อนเลยดีกว่าเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย คือมันเรียกว่าหนอน ตาย อยาก
ครับผม
ถูกไหมฮะ
ฮะ
ไอ้ตัวนี้มันเป็นยังไงครับพี่
ซึ่งปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นสมุนไพรตัวนี้นะครับ ในทางของถ้าเป็นโซนทางภาคอีสาน
อืม
เขาจะใช้ รักษาตามก็คือหนอนตายอยากใช่ไหมครับเขาจะทุบและเอาใส่ในไหปลาร้าไว้
ครับ
เพื่อที่จะหยุดวัฏจักรของแมลงวัน ก็คือจะกลายเป็นแค่ตัวหนอน
อ๋อ
จะไม่กลายเป็นแมลงวันนะครับ
อ๋อถ้าเป็นเป็นแมลงวันที่แบบมีปีกมันจะมีเชื้อโรคเข้ามาอีกเราก็ยับยั้งมันไว้ก่อนเลย
ครับผมใช่ ครับ
โดยใช้พืชตัวนี้
ครับผม
ก็คือหนอนตายหยาก
ครับ
ตัวต่อไปดีกว่าอ่าตัวต่อไปตัวนี้นะครับเถาวัลย์เปรียง
ครับ
อันนี้ก็เคยคุ้นๆอยู่นะเคยได้ยินอยู่
ครับมีเยอะตามทั่วไปนะครับแต่เราจะเห็นได้เยอะที่สุดก็คือตามป่าที่รก และก็มีความชื้นนะครับ
ครับ อืมอืมอืม
ก็จะเป็นเถาวัลย์ในลักษณะของพวกอยู่เกาะตามต้นไม้บ้างนะครับขึ้นตามป่านอนตามดิน
เออเออ เออเออครับ
นะก็จะมีทั่วไปก็คือใช้รักษาเกี่ยวกับพวกโรคบิดต่างๆนะ
ครับ
โรคบิดโรคไตนะครับก็คือระบบทางเดินอาหารนะฮะ
อืม อืม
ก็พวกขับปัสสาวะอีกอย่างหนึ่งนะครับในการนำไปใช้เนี่ยจะใช้ในส่วนของเถาหรือว่ารากเนี่ย เอามาทำต้มนะครับหรือว่า
ครับ
ทำแห้งแล้วก็เอามาดอง
อันนี้ กำลังเสือโคร่ง มันเป็นยังไงครับมันชูกำลังเหรอพี่หรือว่าไงฮะ
อ่านะครับสรรพคุณก็คือเหมือนกับชื่อของเขาเลย
ชูกำลังเสือโคร่งอ่าอย่างเงี้ย
เสือโคร่งครับผมใช่ <laughs> บำรุงกำลังนะครับใช้รักษาเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารนะครับพวกลำไส้นะครับ
อืม อืม
นะฮะเป็นยาอายุวัฒนะสุดท้าย
มาต่อกันบ้างดีกว่านะครับอันนี้น่าสนใจมากเพราะว่าจากที่เราคุยกับพี่หลังดูว่าไอ้พืชตัวเนี้ยสมุนไพรตัวนี้เนี่ยมันอยู่ ความเขาเรียกว่าเป็นตะเข็บชายแดน <laughs> ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อันนี้คือเป็นยังไงครับพืช
เนื่องจาก ต้าหลีหวังเนี่ยเป็นชื่อไม่ใช่ชื่อภาษาไทยใช่ไหมครับ
เออใช่
เป็นชื่อภาษาออกค่อนข้างที่จะเป็นจีนนิดนึง
จีนจีน
ครับก็คืออยู่แถบตะเข็บชายแดน
อืม
ดังนั้นเนี่ยการใช้เนี่ยจะมีเฉพาะกลุ่มของเขานะครับก็คือกลุ่มที่อยู่ตะเข็บชายแดน
อืม ครับ
ถึงจะมีใช้นะครับ
อืมอันนี้จากใต้มา
ครับมาจากใต้เบตงนะครับ
อืมอืมอืมอันนี้สรรพคุณเขาทำอะไรยังไงบ้างฮะ
นะฮะ สรรพคุณนี่ก็คือ ใช้เกี่ยวกับรักษาโรคไตนะครับ
โรคไต
ครับไตพิการพวกนี้เกี่ยวกับพวกตับต่างๆไปเสริมเพื่อจะบำรุงให้เขาดีขึ้นนะครับ
ครับ อืมอืม อืม
แล้วก็ส่วนที่ใช้ประโยชน์ก็คือจะเป็นในส่วนของหัวนะครับ
หัว เออ
วิธีการใช้ใช้เอาหัวมาต้มมาตุ๋นเหมือนกับฟักบ้านเรา นะครับกับกับไก่กับเนื้อกับหมูได้นะครับ
ครับ อืมอ่ะอ่ะมาถึงอันนี้ มีหลังอันนี้มีเอ่อสามอย่างตะขออย่างหนึ่ง
ครับผม
ขันทองพยาบาท
อ่านะครับ
เฮ้ยมันไม่เคยได้ยินพี่
<laughs> เหมือนกับตำราหนังเลยนะครับเนาะ
แต่ไอ้ลูกนี้มันคุ้นๆเหมือนเคยเห็น แต่ว่าไอ้ถ้าเป็นชื่อเนี้ยเราเราไม่เราไม่รู้จักจริงขันทองพยาบาทมันคืออะไรฮะ
ขันทองพยาบาทเนี่ย ชื่อก็คือชื่อภาษาไทยเนี่ยจะเป็นชื่อเรียกของแต่ละ ตำบลแต่ละอำเภอหรือว่าแต่ละภูมิภาคกันครับก็ฟังนะครับขันทองพยาบาทนี่ดูเหมือนกับว่ามันมีพิษนะแต่มันจะเป็นตัวช่วย
แต่ไม่เหมือนกัน
นะครับ
เขาคำว่าพยาบาทเนี่ย
อ่ามัน
<laughs> ดูร้ายแรงมากเลย
<laughs> ครับผมใช่นะครับก็คือจะไปช่วยขับพิษต่างๆครับ
เอออ่ะมันก็เป็นอีกความรู้จริงๆเราไม่รู้นะเราจริงๆเรารู้เพียงแค่ว่าเออมันอาจจะใช้ได้เลยอย่างเงี้ยนะอ่ะขออีกหนึ่งอย่างแล้วกันในนี้คือมีอะไรจากทางภาคเหนือไหมครับ
<laughs> ทางภาคเหนือจะเป็น กำจัดเถานะครับ
กำจัดเถา
ครับ
กำจัดเถาคืออะไรฮะ
ครับกำจัดเถาที่จะเป็นมะขวงนะครับซึ่งเป็นไม้เถาเลื้อยนะครับ
อืม ไม้เถาเลื้อย
ฮะใช้ใบกับเม็ดนะครับ
อืม
ใช้บำรุงหัวใจนะครับบำรุงโลหิตนะครับ
อืม
ซึ่งพวกนี้จะมีรส เป็นยาลดร้อนนะครับ
อืมอืม
จะทำให้พวกนี้ไปขยายหลอดลมนะฮะ
อืม
ระบบทางเดินอาหารระบบทางเดินหายใจนะครับไปช่วยขับไขมันต่างๆได้นะฮะ
อืม โอ้จริงๆแล้วสรรพคุณเยอะนะ
นั่นก็คือจะเป็นตระกูลเครื่องเทศ นะครับ
อ๋อเป็นเครื่องเทศใช่ไหมเออแต่มันก็คล้ายๆเครื่องเทศนะที่เราทำอาหารอะ
ครับผมใช่ แต่ทางภาคเหนือจะไม่นิยมใช้กัน จะใช้มะแขวนมากกว่านะครับ
มะแขวน
ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรผมว่ามันหายาก
เหรอ
กว่ามะแขวนนะนะครับ
มะแขวนหาง่ายกว่านี้เหรอ
ใช่
ครับคุณผู้ชมมาถึงอีกหนึ่งอันนี้ก็คือเป็นแบบโบราณเลย
ครับผม
อันนี้คือเราได้มาจากไหนไหมฮะคือมัน
เป็นเป็นของโบราณนะครับซึ่ง
ของเก่ามาก
ผู้ที่บริจาคก็คือผู้ใหญ่ที่ทำงานด้วยกันเขาอยากจะเอามาเป็นวิทยาทานในเรื่อง การให้ความรู้
อ่ะนี่คือเครื่องบดยานั่นเองนะครับแต่อันนี้มาถึงอีกหนึ่งก็คือ
ครับ
เป็นการทำยา
ลูกกลอน
ลูกกลอน
ครับผม
ยาลูกกลอนเนี่ยเราจะแบบว่าเป็นเม็ดดำๆแล้วเอามาปั้น
ครับ
หนึ่งลูก
อ่า
สองลูก
ใช่
สามลูก
แต่ละคนปั้นไม่เท่ากัน
อืม
ดังนั้น โดสของการกินเนี่ย เจ็ดเม็ดกับเจ็ดอย่างเลยใช่ไหมครับถ้าไม่มีตัวปั้นลูกกลอน
อืม อืม
ที่มันได้มาตรฐานหรือว่าขนาดที่เท่ากัน
อืม
ใช่ไหมครับดังนั้นก็ต้องยกให้เป็น ความชอบของคนสมัยก่อนที่เขาคิดไว้ให้กับคนสมัยนี้นะครับ
ครับ แต่ก่อนเนี่ยเขา ใช้รักษาอะไรไหมครับหรือว่าแล้วแต่ชนิดของสมุนไพรที่เรา
ก็ ยาลูกกลอนเนี่ยก็ แปรรูปมาจากยาเม็ดณปัจจุบันนี้ใช่ไหมครับ
อ๋อ
สมัยก่อนเนี่ยมันไม่มียาเม็ดใช่ไหม
เออถูกใช่
อืมนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเอาง่ายๆว่ายาลูกกลอนเนี่ยก็คือตัวเม็ดยา
ครับผม
ก็คือแต่ว่าเราทำเป็นกลมๆไงแต่ถ้าเป็นยุคสมัยใหม่เนี่ยเขาก็ทำเป็นเม็ดแข็งๆกลมๆเรียวๆอะไรก็ว่ากันไป
ฮะ อ้าว ครับเม็ดแบนๆนะครับอืม ฮะ ครับแต่แต่ละรูปลักษณ์ลักษณะของ
นะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันอีกหนึ่งนั่นก็คือเรื่องเกี่ยวกับเครื่องหั่นสมุนไพรนะครับอันนี้เป็น
เถาวัลย์เปรียงนะฮะ
เถาวัลย์เปียงอย่างที่เราไปชมเมื่อสักครู่นี้นะครับนี่คือเถาวัลย์เปียงนั่นเอง นี่อันนี้ก็คือเครื่องหั่นสมุนไพร คือเราต้องหั่นเป็นแบบชิ้นเล็กๆอย่างนี้ใช่ไหมพี่
ครับผมใช่มันจะต้องบางนะครับเพราะว่าถ้าเราเป็น
โดยปกติแล้วอ่ะ
ท่อนอย่างเงี้ย ทีนี้เวลาเราจะใช้ล่ะมันก็ใช้ยากใช่ไหมครับ
อันนี้ก็คือเป็นเครื่องหั่นสมุนไพรและอีกหนึ่งอย่างอันนี้คือ
จะเป็นเครื่อง
ปัจจุบันขึ้นมาหน่อย
อ่าครับผมเป็นเครื่องต้นแบบของอัดยาเม็ดนะครับ
คือเครื่องต้นต้นแบบ
ครับผม
อันนี้ก็คือจะมีเป็นแบบ วิวัฒนาการมาละเป็นยุคสมัยใหม่เข้ามาละ
ฮะเมื่อกี้เราทำมือมาหมดละ
อืม
อันสุดท้ายเนี่ยเป็นเครื่องต้นแบบเริ่มใช้ไฟฟ้าเข้ามาเกี่ยวข้องละ
คือทุกอย่าง
อ่าพัฒนาขึ้นละนะครับ
คือทุกอย่างเรามาปุ๊บแล้วเราโยนใส่นี่ทีเดียวปุ้ม
ใช่ครับแล้วก็เครื่องจะทำงานไปนะครับจะแตกต่างก็คือขนาดของเม็ดยานะครับ
เครื่องหมุนหมุนหมุน อ๋อ
ก็คือหัวปั๊มนะครับถ้าเราต้องการเม็ดโตเนี่ยเราก็เปลี่ยนขนาดของหัวให้มันโตขึ้น
ครับ ใช่แล้วนะครับยังไงธรรมชาติมันก็ดีกว่าอยู่แล้วอ่ะเนาะเออเราไปเจอ
ครับ
สิ่งวุ่นวายในเมืองต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปเจอควันเจอฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยเราลองกลับมาอยู่กับธรรมชาติดูเราก็จะรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยธรรมชาติของเราเนี่ยมันมีคุณประโยชน์ต่างๆมากมายเหมือนกับสมุนไพรนี่แหละนะครับเอาล่ะวันนี้นะครับได้รับความรู้ดีๆจากพี่หลังด้วยนะครับต้องขอขอบคุณพี่หลังด้วยนะครับขอบคุณนะคร
สวัสัดีครับ
บ
คุยไปชิมไป คุยไปชิมไป แค่ขาโคราช
รากเหง้าของความเป็นไทย เกิดจากอารยภูมิปัญญาไทยมีมากล้น ศาสตร์และศิลป์สร้างสรรค์หลากอารมณ์ วัฒนธรรมงามล้นมรดกไทย ประวัติศาสตร์สร้างชาติมากร้อยปี ร่องรอยพื้นดินนี้กี่สมัย สี่ภาควัฒนธรรมบันดาลใจ เกิดเป็นศิลป์ถิ่นไทยให้ร่มเย็น พบกับรายการศิลป์ไทยเท่ ศิลปะและวัฒนธรรมที่ควรอนุรักษ์ไว้ ได้ทางช่อง cable News ทุกวันจันทร์ พุธ ศุกร์ หลังข่าวภาคเที่ยงและข่าวประจำวันช่วงเย็น
ในช่วงของ Health Indie สุขภาพดีแบบนอกกรอบนะครับสำหรับใครที่อยากจะลดน้ำหนักจริงๆนะครับแต่ไม่อยากจะเข้าฟิตเนสอาจจะเป็นเพราะด้วยในเรื่องของการจำกัดในเรื่องของหลายๆอย่างก็ตามนะครับทั้งการใช้ชีวิตประจำวันของคุณนั่นเองนะครับแต่ว่าวันนี้โอเลยมี ห้า วิธีลดน้ำหนักโดยไม่ต้องเข้าฟิตเนสมาฝากกันด้วยแต่ว่าจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันครับ ข้อที่หนึ่งนะครับขยับร่างกายบ่อยๆจะช่วยคุณได้นะครับเช่นในเรื่องของการเดินไปซื้อของที่ร้านใกล้บ้านของคุณแทนการใช้รถนั่นเองเดินขึ้นลงบันไดบนออฟฟิศนะครับแทนการใช้ลิฟต์หรือว่าทำงานบ้านด้วยตัวของคุณเองเพราะว่านี่ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ทำเป็นกิจวัตรเหล่านี้ก็คือถือว่าเป็นอีกหนึ่งรูปแบบในเรื่องของการออกกำลังกายนั่นเองครับ ข้อที่สองนะครับอยู่บ้านก็ออกกำลังกายได้นะครับเช่นเดินหรือวิ่งขึ้นลงบันไดบ้านของคุณนั่นเองบริหารกล้ามเนื้อขาให้แข็งแรงนะครับหรือว่าซื้อดัมเบลมายกเพื่อฟิตกล้ามแขนในส่วนของ tricep biceps triceps ต่างๆโอ้เยอะแยะมากมายนะครับหรือว่าปั่นจักรยานบนเครื่องปั่นแล้วก็ดูทีวีไปเพลินๆก็สามารถที่จะทำได้ที่บ้านของคุณนั่นเองครับ ข้อที่สามนะครับพาน้องหมาของคุณออกไปเดินเล่นกันบ้างดีกว่านะครับอย่าปล่อยให้สัตว์เลี้ยงของคุณที่แบบว่าแสนน่ารักน่าชังแบบนี้ของคุณนะต้องเหงาอยู่บ้านนะครับพาน้องหมานะครับเจ้าตูบของคุณนี่แหละออกไปเดินข้างนอกกันบ้างนะครับตอนตอนเช้ารวมถึงตอนเย็นด้วยเพราะนอกจากจะทำให้คุณเนี่ยได้ใช้เวลาร่วมกับเจ้าตูบของคุณแล้วยังถือว่าเป็นการออกกำลังกายของคุณไปในตัวเลยด้วยนะครับ ข้อที่สี่นะครับนัดเล่นกีฬากับเพื่อนๆทุกสัปดาห์นะครับแทนที่จะเอาเวลาเหล่านั้นเนี่ยไปปาร์ตี้ให้เปลืองเงินนะครับแถมยังเพิ่มน้ำหนักให้กับคุณอีกด้วยนะครับสู้นัดชาวแก๊งของคุณเนี่ยมาเล่นกีฬาดีกว่านะครับประเภทของกีฬาเนี่ยก็มีที่แบบว่าหลากหลายเลยทีเดียวสามารถเล่นได้ทั้งเป็นกลุ่มหรือเป็นคู่หรือเป็นเดี่ยวสู้กันอะไรก็ว่ากันไปนะครับนี่ก็ถือว่าได้ปาร์ตี้กับเพื่อนๆของคุณไปด้วยในตัวนั่นเองครับ ข้อที่ห้านะครับดื่มน้ำเปล่าให้มากๆนั่นเองนะครับน้ำเปล่าก็คือสิ่งที่จำเป็นต่อระบบร่างกายนะครับของคุณเนี่ยถือว่าดีมากๆเลยจิบบ่อยๆจิบเรื่อยๆนะครับดื่มได้ตลอดวันนะครับอย่าปล่อยให้ร่างกายของเราเนี่ยได้ขาดน้ำงดเครื่องดื่มประเภทของชากาแฟโซดาและก็รวมไปถึงแอลกอฮอล์ด้วยนี่ถือว่าสำคัญมากเลยนะครับตอนเช้าแนะนำให้ดื่มน้ำมะนาวผสมน้ำผึ้งเพื่อล้างพิษออกจากร่างกายเป็นประจำนั่นเองครับ หลังจากที่ได้ทราบวิธีการลดน้ำหนักแล้วนะครับสำหรับคนที่ไม่มีเวลาไปฟิตเนสกันเนี่ยคราวนี้คุณไม่มีข้ออ้างแล้วนะครับว่าคุณไม่มีเวลาในเรื่องของการออกกำลังกายจริงๆนะครับลองทำห้าข้ออย่างที่โอบอกไปนะครับคุณก็จะเรียกได้ว่าได้สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงด้วยแล้วก็สุขกายสบายใจนั่นเองนะครับเพราะนี่คือสุขภาพดีแบบนอกกรอบ